สวัสดีครับ ผมในนามของ kamikaze GMBP นะฮะมีความภูมิใจนำเสนอนะครับ ในส่วนของชิ้นงานระดับ World Masterpiece อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่สั่งผลิตพิเศษนะฮะเป็น Forged Carbon นะตัว Forged Carbon ตัวนี้อย่างที่เรียนครับว่ามันอยู่ในตัว Lamborghini รุ่นใหม่ทั้งหมดนะฮะเป็น Forged Carbon Composite นะครับ รถ Lamborghini รุ่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดเนี่ยนะฮะ จะใช้เป็นตัวลายหินอ่อนคือ Forged Carbon ตัวนี้ที่เป็น Forged Carbon ของอิตาลีนะครับ วันนี้ผมนำในส่วนของชิ้นงานระดับ World Masterpiece มา adapt ปรับใช้กับชิ้นงาน ระดับ Masterpiece เช่นกันครับของ Mercedes-Benz นะครับ ชิ้นงานที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือ Front Splitter นะฮะของตัว C207 Facelift ครับ สังเกตดูนะครับว่า ผมเคยมีผลิตในส่วนของ ลาย Koenigsegg นะฮะ ลายฟิวชั่น แล้วตัวนี้ ล่าสุดครับ Forged Carbon ครับ รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะฮะ คุณมีเงินอยู่ล้านกว่าบาท สามารถขับรถ เบนซ์สปอร์ต2ประตูในราคาล้านนิดๆ แล้วมีของแต่งสำหรับตัว facelift นี่เยอะมาก ถ้ายังไม่ใช่ facelift มาแปลง facelift กันเถอะครับ งบประมาณอยู่ 200,000 กว่าบาทนะครับ แต่คุณจะได้เทคโนโลยีที่ทันสมัยสุดๆนะฮะ แล้วที่สำคัญนะ มีของแต่งให้เล่นทั้งคันเลยนะฮะ อย่างตัวนี้เป็นตัว front splitter นะก็คือเป็น ชิ้นงานที่เป็นเหมือนกับ front spoiler ฮะ แต่ว่า มันไม่ได้ต่อชายล่างลงมานะฮะ มันคือชิ้นงานที่เสียบเข้ารูป แทน เสียบเข้าไปบน ตัวโครเมียมที่เป็นตัวโครเมียมเงาของเดิมของรถของตัวลิ้นหน้า ได้อย่างพอดีเป๊ะ แล้วที่สำคัญนะครับ มันมี2 step เหมือนทำให้เห็นนะว่ามีการเล่น step เหมือนมันเป็นตัวสปอยเลอร์แบบ 2 ชั้น ทั้งที่มันไม่ได้เตี้ยลงเลยนะฮะ โอเค มียื่นยาวหน้าออกมานิดนึง แต่ว่า clearance ระดับเดิมของรถ ติดกับไม่ติดนี่เท่าเดิม เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นชิ้นงาน pure carbon นะครับ บางมากนะครับ บางแบบสุดๆเลยครับไอ้ตัวนี้ฮะ ดูนะฮะ เดี๋ยวผมให้คุณดูความบางของชิ้นงานนะครับ ดูนะครับนี่ฮะเราสั่งผลิตในแบรนด์ของเราเองนะฮะ kamikaze GMBP นะฮะ ดูนะฮะไม่ใช่ไฟเบอร์หล่อ ไม่ใช่ไฟเบอร์ปูผ้า ไม่ใช่งานปูผ้า อันนี้คือ pure carbon นะครับ ดูนะดูจาก ความบางของชิ้นงานนะครับเนี่ยดูจากความงามของชิ้นงานนะครับ นี่ครับ แล้วที่ได้ความเก๋แล้วก็โดดเด่นมากๆ ก็คือในส่วนของตัวการผสานในส่วนของตัวเทคโนโลยีล่าสุดของการผลิตคาร์บอนระดับโลกนะคือ Forged Carbon เนี่ยนะ เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ย เนี่ยชิ้นงานสวยมากนะ เนี่ยครับ สวยและบางนะที่สำคัญบางและเข้ารูปพอดีเป๊ะ 100% เลยครับ งานของเราไม่เหมือนงานที่ขายในท้องตลาดนะครับคุณที่ชอบงาน หรือเน้นงานคุณภาพของคาร์บอนจริงๆหรืออยากรู้ได้ความงานคาร์บอนที่ดีๆหรือว่าราคาร์บอนที่มีราคาสูงที่นำเข้าจากยุโรปอะ เป็นเช่นไรฮะ มา นัดผมแล้วก็ ผมจะพาเดินชมนะฮะหยิบชิ้นงานทุกๆชิ้นที่เป็นงานอิตาลีคาร์บอนที่จำหน่ายโดยเรานะฮะ ทั้งหมด7ลายผ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าหูกระจกภายใน หางหลัง diffuser เรามีครบรอบคันของ Mercedes-Benz ในเกือบทุกๆรุ่นนะครับ โอเค หวังว่า ผลงานที่ผมนำเสนอมาเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ คงถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ ติดตามสาระดีๆนะการนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็สาระน่ารู้ ของวงการแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่า Mercedes-Benz โดยเรานะฮะ kamikaze GMBP วันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ